สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับ มาชมผลงานเจ้าหมูทองครับ ผลงาน นี่ครับเป็นเพศผู้ ดูครับ หน้ารอแข้งขา ลำตัวยาวหนังหนาครับ สีเข้มเลย สียิ่งเข้มยิ่งเข้มนะครับ นี่ครับ ผลงานหมูทองครับ เพศผู้ครับ ลำตัวยาวโครงสร้างได้ แข้งขาสวย เกิดจากแม่ขาวโบ๊ทนะครับเกิดจากแม่ขาวโบ๊ทนี่ครับ ดูแม่เขาครับนี่ แม่ตอนนี้ก็ท้องแล้วนะครับ แม่ขาวโบ๊ทนี่ครับ การบีดวัวครับการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ เจ้าหมูทองโครงสร้างใหญ่ยาวครับ เนื้อหนังสีครับเอามาปรับกับวัวไทยพื้นบ้านเราครับ เอามาปรับ เรื่องแข้งขาและก็โครงสร้างครับนี่ การบีดออกมาแล้วก็จะได้ผลแบบนี้ครับ นี่ครับแตกต่างจากแม่ครับ ดูครับ แม่นี่ก็เจ้าเนื้ออยู่แล้วครับ เติมเจ้าหมูทองไปโครงสร้างสีเนื้อหนังครับนี่สวยงามครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ